สวัสดีครับ สวัสดีครับช่องหนุ่มร้อยเอ็ด Channel ครับผม สวัสดีพี่ๆน้องๆครับผม เดี๋ยวมื้อนี้ผมพามาย่างตลาดนัดบ้านหนองบัวครับ มาครับน้องเมษาครับผม อันแรกเป็นหมาล่า
โอ้โหมาพอเฮ็ดต้องหันให้ทายใน
โอ้โห ขายหมดแล้วครับ ไปเก็บมาจากไสครับเนี่ย
อันแม่ขายให้เพิ่นหรอก
โอ้ ร้านนี้วะที่ว่าย้ายเราสิเอา
แม่นมั้ง
เดี๋ยวเอายางไปกัน ลุงจาน โอ้โห
ไทยไทยวะหนึ่ง
หาอยู่ครับผม
ลงเวียดนาม
ปาติโท ของขลังเต็มเลย อืม อ๋อ ปลาดุกปลาดุกปลาดุก โอ้ โรตีในตำนานครับผมร้านนี้ กินอย่างได้เป็นเล็กน้อยครับผม ตอนนี้สามสิบกว่าแล้วยังกิน ยังขายอยู่คือเก่า โอ้โห
ไว้ใจโทษครับ
ตั้งแต่ป หกจนว่านี่สามสิบกว่าแล้วยัง ยังขายคือเก่าอยู่ เฮ้ยนางลำไพ ฟังไหน
ถ้าวันหลับแล้วเราก็ตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ดแล้วก็
นี่อุ้ยปิ้งปลาดุก ปิ้งปลาดุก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  ต้องฝ่าว่าต้องฝ่าว่าเสียงเพลงเสียงเพลงเสียงเพลง เสียงเพลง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  ร้านกล้วยทอด
เออ
นี่ไม่เอาหนีเด้อ
อุ้ย ซื้อไปง่ายไปนะ
อันนี้ไข่ลูกเคย
เออ เห็นแล้วมีปลาดุกกับขาหมูอยู่หั่น
อืม
เดี๋ยวย่างไปเบิ่งกัน เตา
ตังตัง
ซื้อหยังเตา อืม ปลาหมึก นี่มันโซนเสื้อผ้า อีหลากินหยังวะ ของขายบ่หลายมื้อนี้ฝนฝนมันตกมั้งเขาเจ้าเลยบ่มาขาย
อันนี้ก็พัก ข้าวขายแล้วจ้ะ นี่ที่สุดแล้วเด้อไปกับเสียงเพลงเหรอ
หืมบ่เป็นหยัง มันเป็นเสียงแบบ ดนตรีแบบเนี้ยมันได้แต่ว่าคันเป็นเสียงแบบว่า
ดนตรีอ๋อ
ย่ามาขายหมูขายขายอันเฮ็ดย่ามใดมาจะเก็บออกจาก
เขาเอิ้นหยังก็เสียงแบบเพลงแบบ
เทใส่ไว้
ไก่
ใจเงิน ใกล้บ้านแล้วก็จ้า
ตัวบาทครับผม
ร้อยหกกับร้อยแปดจ้ะ
โอ้ ไม่มีเห็ดหอมครับ
สามชิ้นยี่สิบบาทนะพี่ยาย
ปีกไก่
อันนี้อันนี้อันนี้ห้าชิ้น
ขอบคุณขอบคุณหลายๆนะคะ เอามาก่อนตามกำลังใจแล้วแต่ใจเสียศรัทธา
เอาหมอลำนี่นะ
กับบริวารตามกำลังศรัทธานะคะ
นี่ยังเป็นตากิน เลี้ยงไว้ยัง เบิดแล้วครับผมโอ้ยผัก ผักบุ้ง ซื้อให้เพื่อเพื่อยังกิน
ผมโมโหตอนดอก พี่อาจารย์พูดกับพี่น้องบอกผมเนี่ยล่ะว่า
อยากได้ค่า ใช่บาทครับ เอาสองเอายี่สิบบาท จ่าย
มาจังหวัด
เอายี่สิบบาท
ประสาทราชจะว่าเออ
เป็นไห้เนาะแม่
ใจด้วย ใจด้วยหลาย
ได้คุยประมาณนี้ ได้คุยป่ะ
บ่ตึ๊ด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 อย่างเดียว
เฮ้ยต้องซื้อขนมไปฝากเมียเร็ว
นี่เร็ว
อืม เอาผักกำหนึ่งครับ ว้าย เฮ้ย <laughs> เกือบ
กำละสิบเก้าบาทที่ได้บวย
กำละสิบบาทเอง ผัก เล่งปลาดุกไว้แล้วครับผม มีหมู
คนพี่น้องไปตอนนี้
อาจารย์ซื้อไปก่อนมีเร็ว
คิดว่าต้องเป็นกล้วยทอดละว่ามีอย่างแล้ว
ทอดไข่เต่าหันบอก
เออ เฮ้ยอยากกินลิ้นฟ้า ซื้อลิ้นฟ้าไปถามมันมาจากบ้าน
ใส่
น่าจะมาลิ้นฟ้า
ต้องลิ้นฟ้าค่ะ
สิบบาทค่ะนี่ค่ะมาละสิบเป็นละสิบคือกัน
อ่า เดี๋ยวเรามา เอาแก่ๆอันไหนแก่อ่อนอันไหนแซ่บ
บ่ค่อยกิน
หน่วยละสิบลูก
มันละสิบ
ตัวห้าบาท
จังสี่บ่แซ่บ
แมนกับหน่วยหนาๆจังซี่
เอาเลือกมาถามสามสิบบาท
สามสิบเนาะนี่ครับ
จ้า
ซื้อให้หลานน้ำก็ได้อันนี้
อืม เอาให้สาวให้เขาเจ้า
เหยียบแม่กันเพราะค่าเหยียบมันเบิด ยี่สิบค่ะ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
เอาอีกแล้วเสื้อพี่
เอาออกกล้องดูดิสิได้ดัง ไปเบิ่งกล้วย
ยายจะซื้อจะบาทให้เรา
หลายกินบ่ล่ะเบิ่งหยังไปไปคือสิกินร้านใน
กินน้ำเหล้าแหละกินเมื่อกินแล้วร้านอะไรอิ่มแล้ว
อุ้ยอันนี้อ่อนกลัวว่ะ อืมพลาด พลาดพลาด เฮ้ย เอาซื้อร้านนี้แหละจะมี เด็กหน่อยหลาย เอา ซื้อกล้วย
เอาจังไหน เอาสี่ยี่สิบบาทเนาะ
เอาต้องเอาฝากเอาไปฝากมีเรื่องน้ำหลายกินด้วยกัน
กินหน่อยๆนึงโอเคกินซอสส้มตอนเอง
เอาสี่สิบบาท เอาไปฝากเราเถอะ
อันไหนลูกเอาวะกินบ่จำบ่ได้ นี่ไร
รถอยู่ครับผม
เอาจะบาท
เอาอย่างละยี่สิบบาท
อันนี้ยี่สิบบาท
เนี่ยครับเนี่ยโอ้กบ กรบกรบกบกรบกบกบ ไข่ลูกเขย กินมะไข่ลูกเขย ไม่กินแต่พะโล้
เรียกพะโล้ ขอบคุณมาก ฮัลโหลแม่ อยู่ตลาดนาไทยจอมาไทย
เอาอีกยี่สิบบาทครับอันนี้อันนี้ยี่สิบบาท อันนี้ยี่สิบอันนี้ยี่ยี่สิบบาท แม่นแล้วครับผม
ไปเจ้า
นี่ได้ทอดเลยก่อน พี่ข่อยขายเป็นบ่
เดี๋ยวแล้วมาใหม่
เอากล้วยเพิ่นยี่สิบบาทเจ้าคือบ่เปิดหน้าแล้วเพิ่นใส่กล้องเนี่ยกระทะข่อยไหม
<laughs>
ข่อยทอดเงินบ่แล้วกล้วยเพิ่น
จับผิดจับถูกแล้วครับผมแม่ค้า
จับผิดจับถูกแม่ค่ะเอาเอาแตะกล้วยบ่ค่ะ
<laughs> แม่นครับจ่ายเงินแล้วครับยี่สิบบาท
ตักออกได้กล้วยไหม
แม่สิพายายไปหาหมอยามใด
เราถ่ายอยู่เนี่ยเราบ่สบายอ่ะ
ยี่สิบบาทขอบคุณค่ะ
โอเคครับผมไป เฮ้ยเฮ้ยยัง โอ้ยมาขอเพื่อนสาว
เอามาอีกแล้ว
มาอีกแล้วมาทายแล้วกันเนี่ย นี่ครับผู้ใดอยากกิน ตี โรตี
อืม
ที่บ้านหนองบัว
เจ้าเก่า
กินตั้งแต่
เจ้าเก่าวะใช่ไหม
เด็กน้อย จนนี่สามสิบกว่าแล้วครับผมยังขายอยู่คือเก่าอยู่ <laughs> ไป เดี๋ยวไปเอาปลาดุกร้านนี้ อย่างติดแต่นี่มันนี้วะ โอ้โหยังดิ่นๆอยู่เลยอ่ะ ปลาดุกขายยังไงครับผม
โลเจ็ดสิบ
ปลาดุก
ปลาดุกสดกันราคาเดียวกันค่ะดุกคั่วกับราคาเดียวกัน
ปลาดุก อ๋อ กบเลยครับ
โลละร้อยจ้ะ
กบอันนี้ เอาโลนึงก็ได้ครับ เอาตัวยังไงเนี่ยเอาไปหลับ
กับคั่วใหม่ๆ
โอ้ สดๆก็มี อันนี้
ถุงละบาทจ้ะ
ขายจักบาท
ขาที่ขาที่สิบจ้ะ
เอาสองถุงเอาอย่างละอัน เอาไปให้แม่ป้าถุงหนึ่ง แล้วก็ ยาย
ขอบคุณค่ะเจริญเจริญนะลูกหลานเด้
ครับผม
อ กิจการงานเนี่ยขอให้เจริญรุ่งเรืองนะคะ
ครับ
ค่ะหมอรับเปิดหมวกค่ะ
<laughs>
ได้ยินเจ้าได้ค้อนมาข่อยก็บ่ได้
จาก
ข่อยก็ให้กันแล้วก็ให้ค้อน
สงสัยเราไปเห็นกล่องมั้งแล้วเลยว่า <laughs> พอเราเห็นกล่องเราเลยหายพร
อ๋อ แลนเขาได้ยังไง แลนน้ำปูได้ยัง
ไปกินนั่นมะ กินนั่นมะ
กินที่ไหนอินบ่
นี่อย่างวะ
กินไหนจะบ่ายแม่
มันใส่กรอก มันต้องเลือกโดนแน่ๆเอ้ยมันต้องย่างโดนแน่ๆเลยอ่ะ <laughs> แน่เนาะ คิดว่า
แม่แม่
จะเตือนครับผมจะเตือนกล้องครับผมจะเตือนกล้องใจเย็นๆ
โอ้ยนี่กล้องตีนี่ เอากล้องเอาแม่ตี แม่บ่หูได้มากล้องเอาแม่
เมื่อไรครับมีแค่ไหนของบ่ค่อยหลายครับมื้อนี้ สงสัยฝนสิตกมั้งเขาเจ้าเลยย้าน
ไอ้ก่อน
เอาลูกชิ้นปะ
อ๋อ
เอาปะ เออมา
ได้แล้วค่ะ จะเฟรนช์ฟรายเหรอคะ
อันไหนนี่เหรอ
อันนี้เหรอ
เลือกเลยสี่เลย
อาจารย์อาจารย์
เลือกเลย เอาเนี่ย
กินได้บ่ไร
เอาเนี่ย
อันนี้ห้าบาทจ้ะห้าบาท
เอาสี่สิบบาท
เอาร่วมกันเลย
เอาลงกับอันนี้นั่นค่ะ
ร่วมนี่ละไปหู้เนี้ย
เอาเลยครับผม
สิบ ยี่สิบสามสิบสี่สิบ
อืม
พอปะ
ค่ะ
จ้ะเติมไม้หนึ่งนะคะ
โอ้ไม่ขาดใจดีครับผม
ลาดได้ปะลูก
ค่ะจ้ะ
เส้นพักไว้ก่อนนะลูก
เส้นมากไปก่อน
อาจารย์เป็น
โอ้ มีดักแด้บ้างครับผม
เอาอะไรคะ
ใส่กรอกใหม่ก็บาทครับ เอายี่สิบบาท
เหลือไม่เดียวแม่
สองสอง สองอัน
ไม่ลาดก็ได้ ยี่สิบบาท
ไม่ต้องใส่ครับ
ยี่สิบบาททอนเท่าไหร่ไข่มุก
เอาไปถ่ายเลยก็ได้ แล้วแล้วพอแล้ว
ไปเลยไหม ไปเรื่อยๆไหม
เบิดแล้วครับผมสุดแล้ว กลับแล้วครับผม เออไม่ได้กินร้านนี้เลยวะ มา เบิดแล้ว โอเคครับผม เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผม ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้นั่นไปเด้อครับผม สวัสดีครับ